บอกคนในโลกเนี่ยมันจะมีสี่แบบโปตลิยะ คนบางคนในโลกเนี่ยติอย่างเดียวเลย ไม่สรรเสริญ แต่เขาก็พูดตามความเป็นจริงโดยกาลอันควรนะ พวกที่สองสรรเสริญอย่างเดียวไม่ติ แล้วก็ตามความเป็นจริงโดยกาลอันควรด้วย พวกที่สามเป็นไง ไม่ติไม่สรรเสริญ อยู่อุเบกขาดีกว่าไม่เปลืองตัว พวกนี้ลอยตัวพวกลอยตัวอยู่เฉยๆนิ่งๆฉันไม่อยู่ฝ่ายไหนทั้งสิ้นนะ เขาบอกว่า งดงามด้วยอุเบกขา โปตลิยะเขาชอบพวกนี้ พวกที่สี่เป็นไง ทั้งติทั้งสรรเสริญตามความเป็นจริงโดยกาลอันควร พระเจ้าเลือกข้อไหน พระเจ้าเลือกข้อที่สี่